สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CINE'POP รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อป รายการที่จะทำให้คุณดูหนังได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เช่นเคยนะคะว่าคุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเราได้ทาง truevisions ทั้ง สาม ช่อง ไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Thai Film หรือว่า True Film Asia นั่นเองค่ะ และวันนี้หนังที่แพนมา Proudly Present เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับตำนานอสุรกายยักษ์ที่เตรียมจะกลับมาอีกครั้งกับเจ้าคิงคองยักษ์นั่นเอง กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Kong Skull Island นั่นเองค่ะ โดยหนังนะคะก็เล่าเรื่องราวการเดินทางของช่างภาพหนังสือพิมพ์สาวคนนึงค่ะ ที่ไปเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเกาะกก็ต้องอย่าลืมไปติดตามกัน ก็ต้องอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูหนังในโรงเนี่ย แพรก็มีตัวอย่างภาพยนตร์จากเรื่อง Kong Skull Island มาฝากกันกับช่วง CINE'POP Proudly Present ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Kong Skull Island นั่นเองค่ะ เห็นทั้งเจ้าคิงคองรวมไปถึงตัว Skull Crawler ด้วย คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า Skull Crawler เนี่ยคือตัวไหนใช่ไหมคะ มันก็คือตัวสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่มีสองขายาวๆ แล้วก็มีหัวที่เป็นกะโหลกนั่นเองค่ะ โห น่าติดตามมากๆ แต่คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่านี่จะเป็นการกลับมาของเจ้าคิงคองยักษ์แต่ว่าหนังเรื่อง Kong Skull Island เนี่ยไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับคองภาคก่อนๆแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเขาตั้งใจจะ reboot ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะสร้างจักรวาลของเจ้าคิงคองขึ้นมา ให้มันไปเชื่อมกับเรื่องอื่นๆอีกด้วยค่ะ โดย Kong Skull Island นะคะก็กำกับการแสดงโดยจอร์แดนโวกโรเบิร์ตค่ะหนังนะคะนำแสดงโดยพี่โลกิของเราหรือว่าทอมฮิดเดิลตันนั่นเอง รวมไปถึงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างบรีลาสันและก็ซามูเอลแอลแจ็กสันอีกด้วยค่ะ แต่ว่า Kong Skull Island นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ความพิเศษยังมีอีกเพียบเลยค่ะ ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ
This is.
และนี่นะคะก็คือหนังที่เรานำมา proudly present กันในวันนี้กับ Kong Skull Island นั่นเองค่ะ ในอนาคตเนี่ยขอบอกเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นเป็นสองเท่า เพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าเขาจะจับเจ้าคิงคองยักษ์เนี่ยไปปะทะกับก็อดซิลล่าค่ะ แต่ว่าสองตัวนี้จะไปเจอกันได้ยังไงที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปดูกันกับเรื่อง Kong Skull Island เพราะว่าผู้สร้างเขาอาจจะมีการทิ้ง hint หรือว่าทิ้งเบาะแสเอาไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ค่ะเช่นเคยนะคะ แพรก็มีคำถามให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมสนุกกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเหมือนเดิม โดยคำถามนะคะก็มีอยู่ว่านักแสดงหญิงคนนี้รับบทวีเวอร์ในภาพยนตร์เรื่อง Kong Skull Island ได้รับรางวัล Academy Award รวมถึง Golden Globe จากการแสดงของเธอในภาพยนตร์แนวดราม่าปี สอง พันสิบห้า เรื่อง Room ภาพยนตร์เรื่องอื่นที่มีชื่อเสียงของเธอนะคะ ก็ได้แก่ Trainwreck The Gambler และ twenty-one Jump Street นักแสดงหญิงคนนี้มีชื่อว่าอะไรค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆได้เลยค่ะ สาม ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางไปรษณียบัตรตามที่อยู่ที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทางอีเมล address รวมไปถึงทาง inbox ใน Facebook Fanpage ของทางรายการค่ะ คุณผู้ชมที่โชคดีนะคะ ก็จะได้รับของที่ระลึกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมไปถึงบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สาม รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่งพร้อมกับบัตรโยนโบว์ลิ่งไปเลยค่ะ
ไอ้พัด คุณจ้องมือถือซะขนาดเนี้ย คิดว่าคุณมินจีเขาจะออกมาจากจอไหม
เฮ้ย จ้องอะไร ก็ทำงานปกติ
ได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง My Memory หนึ่งจุดสี่สี่ พื้นที่รัก ที่ถามไปว่าในเรื่องพัดมีเพื่อนสนิทสองคนชื่อว่าอะไร คำตอบนะคะก็คือพีทกับแพรวนั่นเองค่ะ เราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันเลยดีกว่า แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Sehu Infinity และ Major Cineplex ด้วยนะคะเช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้แพรก็จะมาแนะนำหนังเข้าใหม่สัปดาห์หน้า ว่าจะมีเรื่องอะไรแนวไหนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เตรียมตัวไปดูกันบ้างกับช่วงนี้ New Movie by Major Cineplex ค่ะ สัปดาห์หน้าก็มีหนังมาให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชอบเรื่องไหนก็อดใจรอให้ถึงวันพฤหัสกันอีกแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะโรงภาพยนตร์ Major Cineplex Sharing the World Best Entertainment Dream ร่วมสร้างฝันบันเทิงระดับโลกที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้กับพวกเราชาว CINE'POP ด้วยค่ะเอาละค่ะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์กันบ้างกับช่วง News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ป๊อปกันดีกว่าค่ะ วันนี้ News Pop นะคะ แพรก็มีภาพบรรยากาศการถ่ายทำวันแรกของภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของปี สองพันสิบแปด นะคะ จาก Marvel Studio กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Avengers Infinity War นั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการรวมพลเอาซูเปอร์ฮีโร่จากจักรวาล Marvel เนี่ยเยอะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยก็ว่าได้ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะพบกับการเผชิญหน้ากับจอมวายร้ายที่เรียกได้ว่าทรงพลังมากที่สุดในจักรวาล Marvel ได้ใน Avengers Infinity War พฤษภาคมปี สองพันสิบแปด นะคะ และนี่ก็คือ News Pop ในช่วงนี้สำหรับสัปดาห์หน้า News Pop จะมีอะไรมาอัปเดต ต้องอย่าลืมติดตามกันค่ะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ CINE'POP แล้วนะคะ ขอย้ำกันอีกสักทีว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ทาง truevisions ทั้ง สาม ช่อง ไม่ว่าจะเป็น True Movie Hits True Thai Film หรือว่า True Film Asia ค่ะ หรือว่าอยากจะรับชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทาง Channel ของทาง CINE'POP ติดต่อพูดคุยติชมรายการกับเรานะคะ ทางอีเมล address ก็ได้ค่ะ cinepop truevisions at hotmail dot com หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับเรานะคะ นั่นก็คือทาง Facebook Fanpage ของเรานั่นเองค่ะ แล้วนี้แพรก็ต้องขอขอบคุณค่ายหนังใจดีทุกๆค่ายเลยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้กับพวกเรา รวมไปถึง Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำและที่ขาดไม่ได้ ก็คือคุณผู้ชมนะคะ ที่ร่วมดูหนังกับแพรมาตลอดครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ หมดเวลาของ CINE'POP แล้วนะคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ